Wings กลับมาอีกที Wings มา fly คราวนี้ fighting สู้ชีวิตทุกนาทีมากมีด้วย magic Wings จะ fly ให้โลกรู้เราสติที่สู้ สู้ด้วย power of belief Wings ไล่ไปพวกที่เสเพ อย่าให้แกก้าวไกลในโลกที่แสนใช้ไหลเมื่อความดีมีในจิตใจจิตใจ ไฟเมื่อไรไม่ท้อก็แค่มีจะข้างกาย นั่นคือ power of belief Wings Wings กลับมาอีกที Wings มา fly คราวนี้ fighting สู้ชีวิตทุกนาทีมากมีด้วย magic Wings จะ fly ให้โลกรู้เราสติที่สู้ สู้ด้วย power of belief Wings Wings กลับมาอีกที Wings มา fly คราวนี้ได้มีเธอข้างกาย รักในใจที่ใช้ดึง magic Wings จะ fly ให้โลกรู้ เราสติที่สู้ ฝันมีที่ดีๆชีวิตน่าอยู่ สู้ด้วย magic เพื่อความดีและ Wings
วิงซ์คลับ เดอะซีรี่ส์ Believe Wings ตอนนักล่าแฟรี่ อ้าววันเปิดเทอมของอัลเฟีย
ปีนี้ไม่มีเรานะบลูม ความทรงจำมากมาย
รู้สึกแปลกๆนะที่กลับมาที่โรงเรียน แต่ต้องยืนอีกด้านหนึ่งของโต๊ะน่ะ
ใช่ด้านที่ถูกต้องไม่ต้องทำรายงาน ไม่ต้องสอบหรือทำการบ้าน เพราะคราวนี้เราจะมาเป็นครูใช่ไหมเจ้ย
จำได้มาเมื่อสามปีก่อนเราเคยใส่รองเท้าแบบนั้นน่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเออ
นั่นนั่นเดวิสนี่ ดังมากเลยนะเพราะเธอจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมมิวซ่า
ราสเตล่าฉันจะบอกว่าโตขึ้นต่างหากเล่าแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเธอหรอกนะ
สวยจังเลยอะ
ใจเย็นๆนะสาวๆนั่นบลูมกับสเตลล่านี่
ตื่นเต้นจังที่ได้พบคุณ เลล่าเจ้าหญิงแห่งแอนโรส แล้วก็เทคนาเราได้ยินเรื่องของคุณมาเยอะ
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมบลูม
คือว่าฉันไม่มีปากกาหรอกจ้ะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกจ้าเอานี่ไปเลย
อ๋อ
ดีใจจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
ดีจังเลยว้าวต้อนรับอย่างอบอุ่นจริงๆ
โอ้ ฉันเลยคิดถึงพวกทริกจริง ๆ เลย อย่างน้อยพวกนั้นก็ไม่รุมแบบนี้
เหลือเข้าสเตลล่าสายแล้ว
อ้าวไปเดี๋ยวนี้แหละให้ไปก่อนนะแล้วเจอกัน
สาวๆ ดีใจที่ได้พบอีกครั้งนะ ยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะคุณกริเซลดา
ตามฉันมา อาจารย์ใหญ่กำลังรอพวกเธออยู่ ก่อนอื่นฉันจะพาพวกเธอไปที่ห้องนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเรารู้ทาง
โอ้โอ้ นี่เดี๋ยว
ค่ะ
เออพวกเธอเป็นใครนี่มันห้องเราเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ นี่มันห้องของเราต่างหากล่ะ
เคริสพูดถูกแล้วล่ะเลล่า นี่มันที่สำหรับนักเรียน พวกเธอน่ะต้องอยู่ห้องด้านอาจารย์ คิดว่ารู้แล้ว
อืม พวกเธอไม่ใช่นักเรียนแล้วนะ ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วล่ะ
ไฮอาจารย์ฟารากอนดา
มาที่ห้องฉันสิ เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ นี่ห้องวิงส์งั้นเหรอ
ใช่แล้วตั้งใจเรียนล่ะ ถ้าหากว่าโชคดี พวกเธออาจจะเก่งเหมือนเขา
ขอบคุณที่ตอบรับคำเชิญของฉันนะ ฉันแน่ใจว่าสิ่งที่เธอเจอมาจะมีประโยชน์กับนักเรียนในอัลเฟียน นักเรียนใหม่ เพิ่งจะเรียนรู้เรื่องเวทมนต์ในแมจิกส์ ประสบการณ์ของพวกเธออาจจะช่วยในแนวทางได้
หวังว่าพวกเขาจะมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ
สิ่งที่ต้องทำก็คือเป็นตัวของตัวเองอ้อเกือบลืมไปนี่ของเธอ
ฮะ
ปีก Enchant Stick นี่สวยจังเลย มันคือกุญแจ เข้าใจกลางของโรงเรียนเรา
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอ Enchantment มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้เข้ามา
หนูคิดว่ารู้จักทุกที่ในอัลเฟียไม่จริงเลย ที่นี่เอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
ประวัติศาสตร์ทั้งหมดของมิติเวทมนต์อยู่ที่นี่ นี่คือพิพิธภัณฑ์ของเมจิกส์ ที่นี่เธอจะได้เห็นทั้งอดีตปัจจุบันหรือแม้แต่อนาคต
โอ้ มีเราด้วยนี่ว้าว
เธอเป็นคนดังแล้ว แต่เธอต้องจำเอาไว้อย่าง สิ่งที่สำคัญที่สุด ชีวิตของแฟรี่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอต้องไม่เชื่อว่าเส้นทางของเธอมาถึงจุดจบแล้ว
หมายความว่าที่เราได้พลัง Enchant Stick มา มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอคะ ว่าไงคะ
นี่คือหนังสือแห่งแฟรี่ อ่านซะ เธอจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนร่างนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง พลังใหม่ โลกใหม่
ชุดใหม่เหรอไหนขอดูหน่อยสิ
อย่าเอาแต่ดูรูปสเตลล่า เธอต้องอ่านมัน แล้วเธอจะได้พบว่าพลังของแฟรี่ไม่มีขีดจำกัด
อืม
ยังมีพลังเหนือจาก Enchant Stick อีกเรียกว่า Belief Wix
บิลีฟิกส์
เธอจะได้พลังนี้เพราะความแข็งแกร่งของเธอ และกลายเป็น guardian fairy guardian ของโลกเธอ พลังของเธอมีผลต่อธรรมชาติและเทคโนโลยี แต่สำหรับ Belief Wix ก่อนอื่นเธอจะต้องเข้าใจถึงจิตใจของคน ความรู้สึกเขา
เป็น Enchantic Fairy ก็ว่าเยี่ยมแล้วแต่เป็น Belief Witch ดีกว่าเหรอ
<laughs> พลังใหม่ของเราจะสามารถช่วยคนอื่นได้ใช่ไหมคะ พลัง Belief Wix จะให้พลังกับเธอ และมีพลังที่จะรักษาคนที่ต้องการได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลา และเมื่อเวลามาถึง ความลับของวิลลิวิสก็จะถูกเปิดเผย แต่ตอนนี้อ่านซะ อืม
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ แค่รูปเนอะอ๋อ
รูปศัตรูของมิติเวทมนต์ แม่มดในตำนานเดอะทริสลอร์ดดักเกอร์วาทอศัตรูของเธออยู่ที่นี่หมดแต่มันเป็นแค่เครื่องเตือนใจเท่านั้นว่าวันหนึ่งเธออาจจะต้องเจอ
เยอะเลยค่ะ
เงามืดของเมจิสเพื่อสู้กับเขา fairy จะต้องเพิ่มแสงสว่างให้ตัวเอง
ข้างหลังเนี่ยมีอะไรเหรอคะ
อย่า
เขาเป็นใครนะ
ไม่มีอะไรหรอกบลูมกลับไปก่อนเพื่อนของเธอรออยู่ รีบไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเธอต้องเริ่มสอนพรุ่งนี้นะ
พวกเราไม่ไหวเลย
ตื่นเต้นไหม
โอ้ยมากๆอะ
ฉันมีอะไรบางอย่างที่จะให้พวกเธอผ่อนคลาย ได้ยินหรือเปล่าหนุ่มๆ
ฮะ
ไงเจ้าหญิง
แบรนดอน
ของจริงใช่ไหมเนี่ย
Specialist แน่นอนจ้าฉันอยากจะบอกว่านี่เป็นภาพลวงตาแต่มันก็ไม่จริงหรอก
อืม
โอ้
ว้าวโอ้พระเจ้าขอโทษนะ
โอ้
ฉันคิดถึงคุณจังเลยนะบู
ผมก็คิดถึงคุณเลล่าคุณก็สวยขึ้นนะมิวซ่า
คุณก็เหมือนกันนะจะดีกว่านี้ถ้าพวกคุณมาจริงๆ
เราก็อยากจะไปนะ แต่คุณอาโตต้าบอกว่า Specialist ที่เรดฟาวเทนมีทดสอบพิเศษอยู่อะ
แล้วสกายอยู่ไหนล่ะเขาซ่อนอยู่ไหนแถวนี้ใช่ไหมะฉันรู้ว่าเขาชอบเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่นะ
เปล่าครั้งนี้ไม่ใช่หรอกบลูมขอโทษด้วย
ฮะ
เขาทิ้งข้อความเอาไว้ให้อะผมส่งให้คุณแล้วนี่
ได้แล้วทิมมี่
เขาไปไหนอะ
หวัดดีบลูมคุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมที่ผมไม่ได้อยู่ด้วยตั้งแต่ผมเป็นราชาแห่งเอเลคิออน ชีวิตผมชีวิตพวกเราก็เปลี่ยนนิดหน่อยแต่ผมรู้ว่าคุณเข้าใจนะผมมีหน้าที่ใหม่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายเลยประชุมสังสรรค์และก็งานอีกหลายอย่างที่ทำให้ผมต้องอยู่ที่นี่นะ และทำให้ผมต้องอยู่ห่างจากคนที่รักด้วย ขอให้โชคดีกับงานใหม่นะบลูมผมสัญญาว่าจะไปหาให้เร็วที่สุดเลย
นักเรียนกำลังรออยู่นะสาวๆ
เหรอ <laughs>
นี่หัวเราะอะไรกันนะฮะ
ยินดีต้อนรับทุกคนฉันชื่อบรูมนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันและก็เพื่อนๆจะได้มาสอนคนอื่น ฉันว่ามันน่ากลัวพอๆกับตอนที่พวกเราเข้าไปในมิติแห่งความมืดในออฟซิเดียนเลย ฉันกับเพื่อนจะแสดงให้ดูถึงพลังเอกลักษณ์และก็ความสำคัญของการเป็น fairy งั้นเรามาเริ่มเรียนจากเอออวิชาของเราชื่ออะไรนะ
วิงโซโลจีอืม
เย้ ฮ่าฮ่า โอ้ย ทำได้ยังไง เลยอะ
อืม
ว้าว
อ๋อ
ว้าว
อ้าว ว้าว โอ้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 
ว้าว ว้า
ว้าวเยี่ยม
ว
ว้าว
เลล่าแสดงให้เห็นว่าเวทมนต์ไม่ใช่ทุกอย่าง การฝึกฝนและสภาพร่างกายที่แข็งแรงทำให้เราสามารถผ่านทุกอย่างได้
การฝึกฝนอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าวิงส์ผู้โด่งดังจะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้ซะอีกอะ
เพื่ออธิบายสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้ เราได้เตรียมอะไรบางอย่างเอาไว้ที่สวน
ของพิเศษอย่างเครื่องฝึกทักษะไงล่ะ
เนี่ยเหรอพิเศษมันฝันร้ายชัดๆเลยอะ
โปรเจกต์พิเศษเลยนะ ศาสตราจารย์พาราเดียมน่ะช่วยประกอบให้เรา มาทางนี้สาวๆ
เรื่องมากจริงๆเลย คิดว่าตัวเองเป็นใครกันร็อกสตาร์เหรอ คิดว่าจะมาทำให้พวกเราประทับใจด้วยของเล่นหรือไงกันเนี่ย พวกวิงก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกน่าก็แค่พวกโชคช่วยแล้วก็เป็นผู้หญิงเอาแต่ใจน่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะแคริสเขาเป็น Enchanted Fairy นะ
ฉันก็ว่าแค่พวกหญิงจองหองไร้สาระเธอชอบเขาหรือไงอลิสนะ
อ๋อ
ต้องมีใครสักคนทำให้เธอเปลี่ยนใจสินี่
อ๋อ
ลูกไฟลูกไฟสีฉันเอาไว้สำหรับฉลองน่ะ
ไปได้แล้วสาวๆ ไปหาที่นั่งซะ
<laughs> โอ้ย เอ้ยและนี่แหละโอกาสพิเศษสุดๆไปเลย
ไปไหนมาเขากำลังจะเริ่มกันแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้ดูหรอก
ฉันไม่พลาดแน่คอยดู
เริ่มแล้วดูสิ
เอาละทุกๆคน อาจารย์และนักเรียน และนี่ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตหนึ่งวันกับวิงส์
อ้า
วิง Enchanted
อ๋อ
ว้าว
อ๋อ
ว้าว อาฮะ
โอ้ยไม่อยากจะมองเลยอ่ะ
เราน่าจะเอาตรงนั้นออกนะ
อาจารย์คะ คุณก็รู้จักบลูมนี่นาจะผ่านได้อยู่แล้วอะ
อ๋อ
ฮะ
อืม
เย้ เยี่ยมเลย ตาเธอแล้วล่ะเลล่า
เธอก็เร็วดีนะแต่ดูนี่มอร์ฟิก surfboard
โอ้ไม่อยากจะมองแต่ตาได้หรือยังเนี่ยฮะ
เอาเลย
เอาล่ะคนสุดท้ายปิดให้ดีๆล่ะฉันจะพยายามแต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ชัยชนะแต่ต้องทำให้พวกเราดูดี ไปแล้วนะ วู้ เนจนะ
เยี่ยมเยี่ยมมากดูสิว่าจะหนีเจ้านี่ได้ยังไง
ทุกคนกลับไปที่ห้อง
โอ้แย่แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วพลังไฟมังกรฉันขอสั่งกลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ฟาร่า
รู้สึกไงบ้าง
ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอกจ้ะฉันแค่ช็อกควันเท่านั้นเนี่ย
คนบ้าๆของพวกนักเรียนน่ะสิ
หมายความว่ายังไงมิวซ่าไม่ต้องห่วงหรอกฟาร่าต้องขอบใจเทคนาที่จับตัวการได้ ทายสิว่าใคร
เธอนี่ไม่รู้เลยลูกไฟเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสารที่เอาไว้สร้างระเบิดชนิดรุนแรง และฉันก็ไม่สามารถปล่อยเธอเอาไว้ได้ เพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋าที่เธอสะพายเอาไว้ตลอดเวลา เธอจะต้องโดนลงโทษ
เปล่านะคะหนูไม่ได้ทำอ่ะคุณต้องเชื่อหนู ฉันเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆการล้อเล่นของเธอทำให้เพื่อนๆเกือบได้รับบาดเจ็บฉันอยากให้พวกเธอเป็นแฟรี่ที่ดีทำสิ่งที่ดีแต่ฉันคงคิดผิดแล้ว
อลิสเธอถูกไล่ออกจากอัลเฟียเธอจะต้องออกจากโรงเรียนพรุ่งนี้เช้า
ไม่ไม่นะคะ
จะทำอะไรของเธอเนอะจะไปไหนเหรอ
ฉันอยากไปคุยกับอลิสตอนนี้
ไม่มีทางหรอกนะวันนี้เธอมีเรื่องเยอะแยะแล้วนะ
ฉันอยากไปหาเธออยากรู้ว่าเธอทำไปทำไม ทำไมฉันต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ด้วยฉันไม่อยากให้ใครเจอฉันเพราะเขาไม่เชื่อฉันแล้ว เออแย่แล้วนะฟาร่า เธอหายไปไหนอะที่ห้องก็ไม่มีเพื่อนๆก็ไม่เห็นเธอหรือว่าเธอจะเอ๊ะ ใครเนอะ
นี่เหรออัลเฟียโรงเรียนแฟรี่ที่ดังที่สุด
หวัดดี
มีอะไรให้ช่วยไหมคะกำลังหาใครอยู่หรือเปล่า
บางทีเธออาจจะช่วยได้แม่แฟรี่น้อยเรากำลังตามหาผู้หญิงชื่อบลูมเราเป็นเพื่อนเก่าของเธอ
ฉันรู้จักเพื่อนของบลูมทุกคนแต่ไม่รู้จักพวกคุณเลย
ผมกลั้นถามเธออยู่นะแฟรี่ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งใจร้อนแกนลอสเดี๋ยวเธอก็บอกเองบลูมอยู่ที่ไหน
ทำไมไม่ไปหาเองล่ะ
ฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นเหมือนกันนั่นแหละ แกนลอสดูแมนอานาแกน แยกกันไปหายายเด็กนั่นฉันไม่สนว่านายจะทำยังไงหรือต้องทำร้ายใครบ้างแต่หาให้เจอ
ได้
หนังสือเนี้ยเยี่ยมมากเลยนะฝั่งนี้นะ
บลูมบลูม
เงียบอลิสนี่มันห้องสมุดนะ
ฟาร่า ฟาร่ากำลังแย่แล้ว
พูดอะไรของเธอ อย่าโกหกอีกดีกว่านะ
มีผู้ชายสี่คนเข้ามาในโรงเรียนกำลังตามหาคุณอยู่นะบลูม
อยู่นั่นไง
เป็นอะไรไปหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นอะ
เธอไม่ค่อย สุภาพ
ฮะ ฮะ อ๋อ
บางทีพวกเธออาจจะช่วยอะไรเราได้ เรากำลังตามหาผู้หญิงที่ชื่อบลูม
ฉันเนี่ยแหละบลูม
โชคดีแล้วพวกในที่สุดเราก็เจอ
Wings Enchantix
เฮ้ย ปีกสวยดีนี่นี่แหละที่ทำให้แฟรี่ดูพิเศษ
แล้วก็อยากจะดึงมันออกด้วยเฮ้ย
ฉันเคยเห็นหน้านายมาแล้วแต่ไม่รู้ว่านายเป็นใครเนอะแต่พวกนายมาผิดที่แล้วล่ะ
ผิดที่เหรอคงไม่มั้งที่นี่แหละที่เราต้องการจะมา เฮ้ย แล้วเราก็กำลังตามตัวเธออยู่
Enchastic Plasma
มองหาเจ้าเหลือแฟรี่เธอนี่ช้าจริงๆ
Electric Storm
แฟรี่อ่อนแอ
ออกกำลังแบบนี้ทำให้ฉันหิวซะแล้วล่ะ
ถอยไปนะ
ไม่อลิสอย่า
ฟังบลูมดีกว่าอลิสเธอทำอะไรไม่ได้แล้ว
ลองดูสิ เฮ้ย
Magic Best Boom
หืม น่าเบื่อที่สุด
ฮะ Disco Shell
ฮึ ยะ
อ๋อ อ๋อ นายหาเรื่องเองนะ Dragon Energy
โอ้
ฮะ
อืม สนุกดีนี่
คิราเมรินอะไรกันเนี่ยฮะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีกลับไปนอนได้แล้ว
ไง
ไฟอะไร
ฉันมีข่าวร้ายมาบอกบลูมพลังของพวก fairy ทำอะไรพ่อมดจาก Black Circle ไม่ได้หรอก
Sun Energy Burst
เฮ้ย <laughs>
เป็นไปไม่ได้นะ
Dragon Energy
ไม่ว่าเธอจะโจมตีเราด้วยพลังรุนแรงขนาดไหนฉันก็ทำให้มันเบาลงได้สบายๆ
Dragon Fury
เธอทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ฉันรอคอยเธอมานานมากแล้ว Black Circle ยินดีต้อนรับบลูม Hunter Unite ประตูแห่ง Black Circle จงเปิดขึ้น
ฉันหนาวมาก หนาวจริงๆอะทำไมมืดไปหมดเลยล่ะ
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อย่าขัดขืนไปเลยบลูมปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาเติมเต็มมันเดี๋ยวนี้
อ๋อ ไม่ ไม่
ในที่สุดเราก็จับ Earth Fairy คนสุดท้ายได้
เฮ้โอครอนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
วิญญาณแห่งจักรวาลเซอร์เคิลไม่รับเธอ เธอไม่ใช่ fairy ที่พวกเราตามหาหรอกนะ
ไอ้นั่นบลูมนี่
เฮ้ย อยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่นั่นไง
อยู่นั่นเหรอเหรอ
บลูม
ที่นี่ไม่มีอะไรแล้วเราต้องตามล่าต่อไปหนุ่มๆ
ฮะ
เราจัดการเรื่องความเสียหายและซ่อมแซมแล้วรักษาคนบาดเจ็บหวังว่าเรื่องนี้จะไม่ทำให้เธอเสียความมั่นใจนะ เราทำให้ทุกคนผิดหวังโดยเฉพาะเด็กๆที่กำลังมองดูเราอยู่ ความโด่งดังเป็นเพียงมายาค่าของแฟรี่คือความแข็งแกร่ง
น่าจะมีคนบอกสเตลล่าบ้างนะ
ลายเซ็นไหมจ๊ะถ่ายรูปล่ะ เออขออะไรก็ได้นะงั้นแต่งสวยแบบสเตลล่าล่ะโอ้ยแย่จัง
มานี่สิมีคนอยากจะสารภาพบางอย่าง
อ๋อ
หวัดดีแคริส
อาจารย์ใหญ่คะอลิสไม่ได้ทำลูกไฟนั่นฝีมือหนูเองหนูไม่ได้ตั้งใจที่ทำแบบนั้น
ครูกริสเซดาบอกฉันหมดแล้วฉันดีใจที่เธอมาบอกเอง
ฉันเองก็เหมือนกันนะ
คะแต่หนูต้องถูกไล่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ฉันต้องไล่เธอออกแต่มีคนขอเอาไว้น่ะ โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ไม่ต้องขอบใจฉันหรอก
ขอบคุณ
ขอบคุณอลิสเพื่อนเธอดีกว่า
ขอบคุณ
ดีจังที่มีคนอย่างอลิสและแคริสเขาจะต้องเป็น fairy ที่ดีเหมือนพวกเธอได้
ค่ะ และต้องต่อสู้กับอันตรายอย่างพ่อมดจาก Black Circle ด้วย
พวกเขาเป็นใครกันน่ะเขาต้องการอะไรเหรอ
เรื่องมานานมาแล้วเทคนา โอ๊กรอนกับนักล่า fairy เป็นคนที่อยู่ในยุคมืดที่สุดของโลก fairy ถ้าจะต่อสู้กับเขาพวกเธอจะต้องแข็งแกร่งมากๆมากกว่าเมื่อก่อน ตั้งแต่วันนี้เธอมีโชคชะตาที่ต้องก้าวผ่านอินชัสติกและบิลลิวิสเป็นขั้นต่อไปของพวกเธอ หนังสือนี่จะบอกพวกเธอเองตั้งใจทำตามทุกอย่างที่สอนและมีทางเลือกเป็นร้อยๆเลยล่ะ
อ๋อ
แต่ละครั้งเธอจะเติบโตเป็น fairy ทั้งร่างกายและจิตใจ
เราพร้อมอยู่แล้วคุณฟารากอนดา
เอาล่ะถึงเวลาที่ฉันจะต้องเล่าเรื่องที่ฉันไม่อยากจะพูดถึงมันอีก
ในตอนต่อไป ฟารากอนดาเล่าให้เดอะวิงส์ฟังเรื่องพ่อมดสี่คนที่เข้ามาบุกอัลเฟีย ทั้งหกคนรีบออกไปในทันทีภารกิจครั้งนี้พาพวกเธอไปยังหมู่บ้านลับของพิกซี่พวกเธอได้เจอเบาะแสบางอย่างที่นี่สถานที่หรือที่ไหนก็ตามพวกเธอจะต้องเสี่ยงอันตราย
สู้นะ อืม เราคือซุปเปอร์ฮีโร่ รวมกันสร้างในสิ่งที่แสนดี มีหน้าที่ ที่นารีรวมใจกายไฟพาย ไปให้ได้ดังตั้งใจ อย่าหวั่นไหวเรื่องร้ายที่ใกล้มา จงสู้ไป ใช้ใจเมจิกพลิกเรื่องร้าย